สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ในระยะนี้นะครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยของเราแทบจะทุกรุ่นนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าทีมของเรานะครับในการแข่งขันเนี่ยจะเป็นการให้กำลังใจของแฟนบอลที่เต็มที่นะครับ แต่ว่าทางด้านผลงานทางด้านการแข่งขันเนี่ยยังไม่ประทับใจนะครับสำหรับผลงานที่แข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู ยี่สิบ นะครับหรือขึ้นมาถึง ยู ยี่สิบสาม ซึ่งมีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับ มีแฟนบอลหลายๆคนชื่นชม แต่ก็เป็นผลงานที่ดีในลักษณะเป็นแท็กติกที่ดี การเล่นที่ดี แต่ว่าผลงานทางด้านทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราก็พ่ายแพ้ไปถึงสามนัด มาถึงทีมชาติชุดใหญ่นะครับ เรามีผลงานที่ดีในการเก็บชัยชนะได้สองแมตช์ แต่ฟอร์มการเล่นก็ไม่เป็นที่ประทับใจนะครับ เพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครับ ทางอิชิอิเนี่ยจะบอกว่าเป็นการลองทีมไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก แล้วมาถึงทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับ ทางโค้ชเจเด็ดมีลาภก็ไม่สามารถที่จะทำเกมนะครับให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้ตามฟอร์มที่เคยเป็นนะครับ ซึ่งได้รับการตำหนิจากทางฝ่ายเทคนิคของสมาคมนะครับในการโทรที่จะพูดคุยว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเกมงานซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ เพื่อนบ้านของเราคืออินโดนีเซียก็สามารถนะครับเอาชนะทีมอย่างเกาหลีไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดโทษแต่ก็ชนะครับ เก็บสามแต้มไปได้ในแมตช์แรก แล้วก็คู่ที่สองนะครับคือเวียดนามนะครับสามารถเสมอออสเตรเลียไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งได้หนึ่งคะแนน ในขณะที่เราพ่ายแพ้ต่ออุซเบกิสถานไปสี่ประตูต่อหนึ่งซึ่งเป็นสกอร์ค่อนข้างจะขาดลอย จุดนี้นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ผมบอกไว้เลยครับว่าซินวาแม็กเซสเนี่ยนะครับได้ลงเป็นตัวสำรองและรูปแบบเนี่ยไม่ support ซินวาแม็กเซสเลยในการเล่นนะครับไม่มีการจ่ายให้ซินวาไม่มีการวางแผนเพื่อจะให้นักเตะที่ดีที่สุดในทีมได้มีการเล่นในทีมอย่างทรงประสิทธิภาพ และเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับก็มีการจัดรูปแบบที่แปลกไปจากที่เคยเล่นมาก่อนนะครับจากฟุตบอลที่เล่นในอีกแบบหนึ่งนะครับกลับกลายว่าเล่นกับอุซเบกิสถานเนี่ยเป็นการเล่นอีกแบบหนึ่งซึ่งทำให้นักเตะต่างๆเนี่ยเกิดความไม่คุ้นเคยแล้วก็เล่นไม่เป็นจังหวะนะครับทำให้เกมตลอด เก้าสิบ นาทีเนี่ยฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด เนี่ยไม่เป็นฟอร์ม อันนี้อันนี้เป็นเป็นบทสรุปนะครับจากข่าวๆที่ผมฟังมานะที่ทางฝ่ายเทคนิคมอง แล้วก็ ที่จริงแล้วนะครับคลิปนี้ผมอยากจะพูดถึงภาพรวมของสมาคมและฟุตบอลนะครับว่า ตอนนี้เราต้องตระหนักกันได้แล้วครับว่า อะไรเกิดขึ้นกับฟุตบอลไทยนะบทสรุปเพียงไม่กี่ข้อนะผมอยากจะพูดตรงนี้จากที่ผมรับฟังเสียงนะครับจากทางแฟนบอล นะครับรอบตัวผมนี่แหละ นะครับมาสรุปและผมกลั่นกรองแล้วว่าเออมันมันเป็น ข้อคิดเห็นที่ที่น่าสนใจว่าสถานการณ์ ฟุตบอลไทยตอนนี้นะถึงแม้ว่าจะมีความหวังอีกส่วนหนึ่งกับชบาแก้วนะไม่ว่าจะเป็นรุ่น ยู ยี่สิบ หรือว่าชบาแก้วชุดใหญ่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฟุตบอลที่เป็นฟุตบอลไทย ของเราเนี่ยฟุตบอลชายเนี่ยสำคัญ สำคัญมากที่สุดแต่ชบาแก้วก็สำคัญแต่ว่า ฟุตบอลไทยที่เป็นฟุตบอลชายเนี่ย มันเป็นฟุตบอลมหาชนนะครับถ้าเกิดมี ผลงานที่ไปไม่ได้ตามเป้าหมายหรือ ขัดสายตามากๆกับแฟนบอลเนี่ย ผมเป็นห่วงเรื่องเรื่องความนิยมของฟุตบอลแล้วก็ทางสมาคมด้วยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ มันมันเหมือนเรากำลังจะเข้าวิกฤตนะครับในในวงการฟุตบอลไทย ซึ่งนะครับผมคิดว่านะไอ้ที่ผมพูดตลอดมาเกี่ยวกับเรื่องเอราวัณกาดิเย่เกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆนะเกี่ยวข้องกับ ฟุตบอลไทยพีรวัตรฟินบาวนะครับ แล้วก็มีมันไม่ใช่แค่ช่องผมนะ ยังมีบางช่องนะครับที่ติดตามเกี่ยวกับนักเตะฝีเท้าดีที่เป็นลูกครึ่งนักเตะไทยที่อยู่ต่างประเทศ เราต้องยอมรับกันเสียทีนะครับว่าฟุตบอลไทยเราตอนนี้เนี่ยระดับฟุตบอลเรายังไม่ถึงจริงๆ นะครับและอีกอย่างหนึ่งเรื่องโค้ชครับ มีเพื่อนๆมาแนะนำว่าควรจะมีโค้ชเป็นโค้ชญี่ปุ่นทุกชุด นะครับแล้วก็ประสานร่วมมือกันให้เกิดพลังทำให้ทุกชุดเนี่ยมีฝีเท้าดีในระดับเดียวกันแล้วมันจะเกิดพลังมากขึ้นกว่านี้ เราเห็นได้ชัดเจนว่าเกม ยู สิบเจ็ด ของเราเนี่ยเล่นยังเล่นอยู่ในระดับอาเซียนจริงๆคือยังไม่ยกระดับนะครับแท็กติกยังไม่ยกระดับ การเล่นขึ้นมาใน ระดับสมควรที่จะแข่งขันในระดับเอเชีย อันนี้ผมก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นความจริงครับว่า วิธีการของเราหรือวิธีการคิดเนี่ย นะครับยังยังไม่เป็นยังไม่เป็นระดับเอเชียเลย และตัวผู้เล่นของเราเนี่ยยังประสิทธิภาพก็คือ เป็นตัวผู้เล่นที่ยังไม่มีฝีเท้าที่ดีพอที่จะขึ้นไปเล่นในระดับเอเชีย คือเราจะสู้กับเอเชียเราต้องเอาคลาสนะครับระดับโลกหรือระดับเอเชียเท่านั้นครับ เราจะต้องกลั่นกรองตัวนี้ด้วยทั้งกลั่นกรองเรื่องโค้ชกลั่นกรองเรื่องผู้เล่น ตัวนี้สำคัญครับ และมันมีธรรมเนียมอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นปัญหาและอุปสรรคของวงการฟุตบอลไทยคือ การนะครับยังติดยึดติดนะครับกับการเข้าแคมป์ กับการที่นักเตะนะครับที่เป็น นักเตะที่เป็นนักเตะมาจากยุโรปหรือว่านักเตะลูกครึ่งเนี่ย ยังไม่ได้รับการ support มากเท่าที่ควร นะครับยกเว้นชุดใหญ่นะที่ support เรื่องนิโก้นิโคลัสมิเคลสัน support เต็มที่ครับชุดของอิชิแต่เรายังขาดนะเรายังต้องรีบเรียกตัวนะครับนักเตะอย่างเอราวัณกาดิเย่นักเตะอย่างจูดเบลเข้ามาในทีมเพื่อสร้างกระแสนะครับสร้างกระแสไม่พอครับระดับนักฟุตบอลเหล่านี้คือพูดง่ายๆว่า ผมยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าเกิดว่านักเตะที่มีคลาสบอลระดับโลกหรือระดับเอเชียเป็นน้ำเค็ม นะครับ นักเตะของไทยเรานะครับบางคนนะไม่ใช่ทั้งหมดนะ หรือวิธีการเล่นแบบอาเซียนของเราซึ่งไม่สามารถต่อยอดได้เนี่ยมันเป็นน้ำจืด ถ้าเกิดปริมาณน้ำจืดกับน้ำเค็มเนี่ยตัวไหนมันมากกว่ากันนะ ท่านอยากให้ทีมชาติไทยเราเป็นระดับเอเชียท่านจะต้องเอาน้ำเค็มเข้ามาเยอะกว่าครับ ให้มันกลายเป็นน้ำเค็มทั้งบ่อ นะครับแล้วก็ เราจะต้องไม่รังเกียจด้วยการใช้น้ำจืดมากกว่าน้ำเค็มถ้าเกิดน้ำจืดมากกว่าน้ำเค็มมันก็กลายเป็นน้ำจืดนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการไปสู่ระดับเอเชียแล้วเรายังใช้น้ำจืดอยู่เนี่ยมันเป็นการขวางโลกครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับระบบฟุตบอลในโลกมันไปถึงไหนกันแล้ว วิธีการเล่น แท็กติกต่างๆของโค้ชและระดับฝีเท้านะครับของนักเตะเนี่ยมันต้องถึงระดับไหนมันถึงสามารถเล่นทีมชาติได้จุดนี้เราต้องยอมรับนะครับแล้วก็เราต้อง บอกไว้เลยครับว่าถ้าเราต้องการพัฒนาฟุตบอลภายในประเทศเนี่ย ถ้าเกิดเราจะใช้นักเตะภายในประเทศของเราล้วนๆจริงๆ นะครับจากนะครับทรัพยากรในประเทศเราล้วนๆจริงๆเนี่ยอินโดนีเซียเขาก็มีครับเวียดนามเขาก็มีทุกประเทศทุกชาติในโลกนี้เขาก็มีทรัพยากรของเขาไม่ต่างจากเราหรอก แต่ทำไมนะครับเขาต้องเสริมทีมเข้ามาเพราะว่าเทคโนโลยีทางด้านฟุตบอลของเราเนี่ยมันยังสู้ชาวโลกเขายังไม่ได้จริงๆเราต้องยอมรับระบบ Japan Way ด้วยการใช้โค้ชของ Japan Way เข้ามาทางระบบจริงๆนะครับ แล้วก็นักเตะของเราเนี่ยที่ค้าแข้งอยู่ต่างประเทศ มันไม่ผิดตรงไหนเกี่ยวกับนักเตะลูกครึ่งอย่างเอราวัณกาดิเย่จูดเบลหรือใครคนอื่นๆนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรของไทยนะครับและทางด้านจริยธรรมแฟนบอลไทยก็ยอมรับได้นะจุดนี้เราจะต้องรีบเร่งเอาเข้ามานะครับถ้าไม่รีบเร่งเอาเข้ามาก็หมายถึงว่าท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เท่าที่ควรนะครับ แล้วก็การแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ย ควรจะมอบของขวัญให้กับแฟนบอลเราบ้างนะครับโดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์หลักๆเนี่ยควรจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีมากขึ้นกว่านี้ นะครับแล้วก็ควรจะนำนักเตะที่มีคุณภาพที่ดีมากพอที่จะเป็นสตาร์แฟนบอลไทยในการติดตามชมฟุตบอลของไทยเรานะครับจุดนี้นะครับอย่าให้เป็นจุดบกพร่องนะครับเพราะว่าตอนนี้แฟนบอลไทยเราทุกคนเนี่ยทุ่มกายทุ่มใจในการเชียร์ท่าน นะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเราจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยเด็ดขาดและความรับผิดชอบเหล่านี้ทางด้านเกมฟุตบอลทางด้านระดับฟุตบอลเนี่ย จะไปโทษให้โค้ชโทษให้นักฟุตบอลทั้งหมดไม่ได้ครับและเราจะต้องนะครับรับผิดชอบโดยทางด้านฝ่ายเทคนิคของเราเต็มๆครับเรื่องนี้ว่าจะต้องจัดการอะไรบางอย่างให้เป็นรูปธรรมให้เห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายัง อยู่ในสภาพที่เราเป็นที่หนึ่งของเอเชียนะถึงแม้ระดับเราจะหล่นลงมาที่อันดับที่เก้าสิบเก้าของโลกแต่แน่นอนครับทีมบนโลกใบนี้เนี่ยเขาก็แข่งขันกันเหมือนกันแล้วก็เรานะหลังจากที่ตกรอบฟุตบอลโลกมาเราก็มาแข่งกับทีมที่แรงกิ้งต่ำกว่าเรามากทำให้เราถึงแม้ว่าจะได้ชัยชนะมาก็ตามแต่ แต่นะครับอันดับหรือว่าคะแนนแรงกิ้งฟีฟ่าเราไม่สามารถขยับขึ้นสูงได้ในขณะที่ประเทศคู่แข่งของเรานะอาจจะเจอกับทีมที่มีระดับแรงกิ้งฟีฟ่าที่ดีกว่านี้ ทำให้เขาขยับขึ้นแซงเราได้ แต่นะครับกลางปีนี้แฟนบอลไทยที่เคารพครับ ถ้าเกิดจีนพลาดนะถ้าเกิดเราสามารถทำผลงานได้ดีในเดือนมิถุนายน เรามีสิทธิ์แซงจีนได้ทันทีครับ แต่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราควรจะมองภาพรวมในการให้ได้ผลบวกทั้งด้านฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันให้ดีกว่านี้ครับโดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ และการเรียกตัวผู้เล่นอย่างเอราวัณคาเดเย่หรือนักหรือนักเตะที่มีฝีเท้าระดับโลกนะระดับคลาสยุโรปเข้ามาในทีมเนี่ยมันจะทำให้กระแสและความ สนใจฟุตบอลเพิ่มมากขึ้นจุดนี้เราต้องทำด้วยนะครับ และสิ่งที่เราคิดตลอดมาเกี่ยวข้องกับ ความตั้งใจในการเล่นฟุตบอลในลักษณะในกรอบที่เราเคยเป็นมาก่อนเนี่ยเราต้องยกเลิกทั้งหมดครับ ถ้าเราคิดจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียนะครับจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่วิกฤตนะครับถ้าเกิดเราไม่สนใจนะครับกระแสความคิดเห็นใดๆเลยของแฟนบอลนะเพราะว่าแฟนบอลทุกวันนี้เขาดูบอลเป็นครับ แล้วก็ท่านนั่งบริหารอยู่ทุกคนเนี่ยนะครับควรจะตระหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเรากำลังเจอประสบปัญหาเรื่องอะไรแล้วก็ตลอดที่ผ่านมานะตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยสร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลชาวไทยเราว่ามากพอหรือยังนะครับเราควรจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างให้แฟนบอลไทยเราชื่นใจบ้างช่อง YouTube ที่รักฟุตบอลไทยอย่างช่องผมนี้นะครับภคินชาแนลหรือว่าแฟนๆบอลไทยที่เขามีความศรัทธาต่อบอลไทยเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถรับความผิดหวังอย่างที่ไม่ make sense ได้ตลอดเวลานะครับ ซินวาแม็กเซสเนี่ยฝีเท้าดีที่สุด เขามีฝีเท้าระดับโลกนะครับก็ยังไม่เอาลงเป็นตัวจริง เอราวัณกานิเย่ที่อยู่ทีมระดับโลกก็ไม่เรียกตัวเข้าติดทีม เรามีความอดทนในระดับนะครับที่จะต้องมีเหตุมีผลรองรับ และนะครับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเนี่ยเราทำได้ทำไมเราไม่ทำครับนะครับตั้งแต่รุ่น ยู สิบเจ็ด รุ่น ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ ตอนนี้เราต้องประเมินภาพรวมแล้วนะครับว่า เราทำให้แฟนบอลไทยหรือระบบฟุตบอลไทยเราเนี่ย นะครับเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นในระบบฟุตบอลมันเป็นวิกฤตหรือยังสำหรับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับ เราอยากให้เป็นวิกฤตเฉพาะเรื่องการเงินแล้วนะครับแฟนบอลไทยพร้อมที่จะช่วยเหลือ แต่ความชื่นใจในการชมบอลในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย เราทำอะไรบ้างหรือยังเพื่อจะให้นะครับเกิดความพึงพอใจหรือยกระดับฟุตบอลไทยขึ้นมาอย่างเท่าที่ควรนะครับ ระบบลูกรักนะครับระบบพรรคพวกเนี่ย เราจะแทบจะปฏิเสธไม่ได้แล้วครับ ว่ามันเกิดขึ้นจริงเพราะว่าเราไม่ดึงนักฟุตบอลที่ดีที่สุดเข้ามาในทีมของเราทั้งๆที่ไม่มีเงื่อนไขขัดขวางอะไรเลยแต่เราไม่ปฏิบัติเราไม่ทำ มันเป็นความจริงอย่างที่แฟนบอลเขาพูดจริงๆครับ โค้ชที่ดีที่สุดเราก็ไม่ดึงเข้ามานะครับเราก็ยังพยายามที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ เป็นลักษณะเหมือนเรามีพรรคพวกเหมือนเรามีลูกรัก นักเตะที่ดีที่สุดเราก็ไม่ดึงเข้ามายังใช้นักเตะเดิมๆที่เป็นนักเตะที่ยังไม่มีฝีเท้าดีพอที่จะเหมาะสมกับทัวร์นาเมนต์หรือการพัฒนาของฟุตบอลไทย ตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับ จุดนี้ใครรับผิดชอบนะครับ ผมไม่อยากจะพูดตรงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเพิกเฉยต่อไปเนี่ยแน่นอนครับ ฟุตบอลไทยเราเนี่ยไม่สามารถจะยกระดับขึ้นได้ จุดมุ่งหมายที่เราจะไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้น คลิปนี้นะครับ ผมทำคลิปเดียวนะครับ ผมทำคลิปเดียวนะครับ เรื่องโค้ชเรื่องนักเตะเนี่ยเราจะต้องพิจารณากันได้แล้ว และทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง balance กันมากกว่านี้นะครับ ในภาพรวมของวงการฟุตบอลไทย
ฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์ I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants. ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.